สวัสดีครับวันนี้มีข่าวดีของน้องลิซ่าแบล็คพิงก์มามากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิติต่างๆที่ตอนนี้เธอกําลังทําอย่างถล่มทลายรวมถึงเพลงของเธอก็ยังมีการใช้ไปทุกองค์การจริงๆครับก่อนอื่นเลยต้องยินดีกับน้องลิซ่าแบล็คพิงก์ก่อนเลยนะฮะล่าสุดเพียงแค่3สัปดาห์เท่านั้นยอด i อของน้องลิซ่าเพิ่มขึ้นหล้านคนจาก73ล้านคนตอนนี้เป็น74ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับยังคงเป็นอันดับหนึ่งในฐานะศิลปินไทยและเกาหลีอยู่นะฮะแล้วก็อันดับ34 3ขขออองงโลกลกแะัันดบเ,เชียสามี ก็ติดตามใน IG เยอะที่สุดกับ74ล้านน้องยินดีด้วยกับเธอคนนี้จริงๆโดยมียอดกดไลค์เฉลี่ย7ล้าน5แสนไลค์ต่อโพสต์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มากถึง85,000ความคิดเห็นด้วยกันอย่างกับศิลปินปล่อย MV นะฮะแต่เป็นแค่น้องลิซ่าโพส์ไอจธรรมดาเท่านั้นในขณะที่ยอด Engagement หรือว่าย,ยอดกลับมากกดไลค์นะฮะอยู่ที่ประมาณ10%ที่ก่อนหน้านี้เกาหลีใต้บอกว่าเป็นยอดที่น้อยที่สุดในวงนะฮะก็เอาเถอะนะเอาที่เขาสบายใจในขณะที่ตัวเพลงก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับล่าสุดเพลงลิซ่าทำลาย โลกอีกแล้วฮะ กลายเป็นเพลงศิลปินหญิงเคป๊อปที่ติดอันดับหนึ่งบนไอจูนมากกว่า78ประเทศทั่วโลกด้วยกันนะครับคือในนี้เขียน77ล่าสุดเวลารุสใช่ไหมครับตอนนี้เป็น78แล้วนะฮะเพิ่มประเทศมอลตาไปอีกหนึ่งประเทศในขณะที่เพลงมันนี่ก็เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับติดชาร์ตใน YouTube มามากกว่า24สัปดาห์ติดต่อกันแล้วโดวยยอดวิวในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ประมาณ18ล้านวิวด้วยกันนะครับแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในวิดีโอบน YouTube ที่มียอดวิวเฉลี่ยต่อวัันนนเเยยยยอะะทีี่่สุดดด้ว้ววนนรรโฉึปมาาณ1 5, 5 0 0 0วิวเลยทีเดียวในขณะที่บนส p o t i f y ก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะอย่างเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเพลงมันนี่ก็กวาดไปกว่า1ล้านสตรีมด้วยกันในขณะที่ลาริซาเนี่ย3แสน8 SG4 0สน5นะฮะจะเห็นได้ว่าเพลงภาษาอังกฤษนี่ยอดฟังค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับรวมแล้วเพลงของน้องลิซาทั้ง3เพลงเนี่ยมียอดสตรีมบน Spotify กว่า660ล้านครั้งด้วยกันแล้วครับเฉลี่ยเพิ่มขึ้นวันหนึ่งเกือบ2ล้านครั้งเลยทีเดียวกับการสตรีมบน Spotify ถึงแม้สติของเธอจะถล่มทลายมากมายขนาดนี้นะคร โลกขนาดนี้แต่อันดับศิลปินที่มีชื่อเสียงด้านดนตรีในเกาหลีใต้ประจําเดือนกุมภาพันธ์นะฮะตอนนี้น้องลิซ่าอยู่อันดับที่77ครับโดย b l ล c k พิงจะอยู่อันดับที่5นะฮะโรเซอยู่อันดับที่36ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่แกใช้การวัดคะแนนแบบไหนใช้เกณฑ์แบบไหนนะฮะทำลายสถิติอันดับหนึ่งมากมายขนาดนี้แล้วแต่อันดับที่77ในเกาหลีใต้แต่จะบอกว่าน้องลิซ่านี่ไม่ได้มีดีแค่ผลงานตัวเลขเท่านั้นนะครับเพลงของน้องลิซ่าตอนนี้มีคนใช้เยอะมากจริงๆ Whoa! ล่าสุดในรายการเกาหลีใต้มาอีกแล้วครับจะเป็นคุณ e u ยบนะฮะนักกีฬาทีมโอลิมปิกตัวแทนเกาหลีใต้ในโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่งที่ผ่านมานี่เองเขาได้เหรียญเงินมาด้วยนะแล้วก็จะมาออกรายการ Knowing r r o ครับโดยใช้เพลง SG ของน้องลิซ่าเนี่ยแหละ มาเต้นในรายการนะฮะจะบอกว่ารายการ Knowing Bro นี่รักน้องลิซ่ามากจริงๆนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยน้องลิซ่าก็ทำยอดวิว100ล้านวิวให้กับรายการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะต้องเรียกได้ว่า100ล้านวิวนี่ไม่ง่ายจริงๆนะครับขนาดหา MV ของศิลปินทั่วไปที่แตะ100่ล้านวิวนี่ยังยากเลยอันนี้แค่น้องลิซ่าออกมาเต้นเพลงปูนีปีปิสั้นๆไม่กี่นาทีเท่านั้นเองก็ยังทำประวัติศาสตร์ให้กับรายการที่อยู่มาเนิ่นนานสำหรับรายการนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าความน่านิ่งของน้องลิซ่าแล้วก็ รักของเพลงนี้ก็ถูกใจท่านผู้ชมหลายคนแหละครับจนกลายเป็นกระแสทั่วโลกต้องมาเต้นตามกันเนาะหลายคนก็ยังคงเรียกร้องให้น้องลิซ่ามีโอกาสได้ไปออกรายการวาไรตี้ต่างๆทั่วโลกเพิ่มนะครับไม่ใช่แค่ในเกาหลีเท่านั้นก็ต้องอยู่ที่ YG แล้วแหละเนาะว่าจะจัดสรรตารางเวลาอย่างไงให้ลงตัวนะครับไม่ใช่แค่นักกีฬาเกาหลีใต้เท่านั้นนะที่หลงใหลในเพลงของน้องลิซ่ารัเสเซียนอกจากเป็นข่าวดังที่หลายคนรู้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็มีการแข่งขันยิมนาสติกในรัสเซียด้วยนะแบบปกติเลย แล้วก็มีนักกีฬาท่านหนึ่งเนี่ยหยิบเพลง How You Like That ของ Blackpink มาใช้นะครับประกอบการเต้นนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าสร้างสีสันฮือฮาให้กับคนในสนามมากพอสมควรซึ่งจะบอกว่าการใช้เพลงของ b l ล c k พิงกก่อนหน้านี้กับการแข่งขันกีฬาต่างๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับอย่างโอลิมปิกครั้งที่ผ่านมาที่กรุงโตเกียวนะถ้าจำไม่ผิดก็มีการใช้เพลงของ b l ล c k พิงกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ําเต้นเพลง As If It's Your Last หรือว่านักกีฬาวอลเลย์เต้นเพลง How You Like That เช่นเดียวกันก็เป็นสีสันให้กับทุกองค์การจริงๆนะครับโดยเฉพาะองค์การกีฬาช่างเข้ากับการออกกําลังกายดีแล้วเกินสําหรับเพลงของน้องลิซ่าข้ามทว สุดก็มีเต้นเพลงมันนี่กับเขาด้วยนะต้องเรียกได้ว่ารันทุกองค์การจริงๆสำหรับเธอคนนี้รันทุกทวีปเลยนะฮะ ต้องเรียกได้ว่าชาวแอฟริกาจํานวนมากก็มีฐานแฟนคลับของน้องลิซ่าอยู่ที่นั่นนะครับโดยเฉพาะประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งหลายๆครั้งเราก็จะเห็นพวกเขาเนี่ยมีชื่อน้องลิซ่าติดอยู่ในเทรนทวิตเตอร์นั่นเองนะครับรวมถึงติดชาร์ตต่างๆมากมายของประเทศนั้นๆส่งท้ายด้วยคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่เรียกได้ว่าหลายคนดูแล้วถึงกับออกอาการหัวร้อนนิดนึงเลยนะฮะคือแคปชั่นเนี่ยนะเขาเขียนว่าเจอลิซ่าที่กรุงปารีสครับคือตอนนี้ปารีสเขากำลังจะมีงานแฟชั่นวีคใช่ไหมหลายคนก็คิดว่าน้องลิซ่าเน แคปชั่นอย่างเงี้ยคนก็เลยดูเยอะมากเลยนะฮะ นึกว่าน้องลิซ่าเนี่ยมีบินด่วนไปหรือเปล่าเครื่องบินส่วนตัวหรือเปล่าปรากฏว่าดูเข้าไปนะครับกลายเป็นว่าเออเป็นโฆษณาของแม็กในช็อปแห่งหนึ่งที่ปารีสนะฮะแบบนี้ก็แกงกันได้นะครับเจอตัวจริงนี่น่าจับตีจริงๆเลยนะแบบนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับรวมเรื่องราว,วดีๆของน้องลิซ่าเช่นเคยนะไม่ว่าจะเป็นสีตีต่างๆรวมถึงสีสันเพลงต่างๆของเธอที่ยังมีการใช้อยู่อย่างต่อเนื่องทั่วโลกยังไงสุดท้ายแล้วตอนนี้แฟนๆหลายคนก็ยังคาดหวังว่าให้น้องลิซ่าได้ออกงานใดงานหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าสุดท้ายเราจะมีเซอร์ไพรส์กับแบรนด์บุนการีหรือเปล่านะต้องมารอติดตามดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับ